คนที่จะเข้ามารักคุณให้เกียรติคุณชัดเจนจริงจังจริงใจ คนนั้นคือใครคะ ให้คุณตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ ขอให้เป็นคนที่คุณปรารถนาค่ะ Queen of Cup โอ้เป็นคนที่ใจดีใจเย็นมีเมตตา เป็นคนพูดดีพูดเพราะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากๆ กลัวแต่จะทำอะไรให้คนอื่นเสียใจ เขาระมัดระวังมากนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ พลังงานสามารถสลับกันได้ Queen of Cup คนที่เป็นธาตุน้ำมิถุนตุลกุม โอ้โห คุณคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีบุญบารมีใหญ่ บุญหนักศักย์ใหญ่ มีบารมีสูง มีลูกน้อง มีบริวาร Queen of Pentacles
ลักษณะของคนที่เกิดในธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร
ราชินีถือเหรียญ โอ้โห พลังงานสุดๆเลยค่ะ คนคนนี้มีครบรสอยู่ในตัวเอง โอ้โห Page of Swords
ธาตุลม มิถุน ตุล กุมภ์
คนคนนี้มีทุกอารมณ์ในตัวเองเลยนะคะ มีความใจดี มีความมีเมตตา มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความมั่นคงในอารมณ์ และอีกในมุมหนึ่งที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาจะมีความเป็นเด็ก มีความที่อาจจะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะคะ ชอบเสี่ยง เป็นคนที่ริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นคนไอเดียบรรเจิดมากๆ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ มีครบรสเลย เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนชอบเรียนรู้ ไม่เกรงกลัวอันตราย ไม่เกรงกลัวความเสี่ยง แต่ด้วยประสบการณ์ของเขาอะค่ะ เขาสามารถจัดการทุกอย่าง จัดการทุกสถานการณ์ในชีวิตของตัวเองแบบเอาอยู่อะ อยู่หมัดนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าลักษณะเด่นๆของเขาเนี่ย ก็ยังมีความเป็นคนขี้เล่นในบางเวลา เป็นคนจริงจังในเวลาทำงาน เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่มีบารมีมาก มีลูกน้อง มีบริวาร มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ บางคนนี่ถึงขั้นเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลย แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน แต่เป็นคนที่มีอีโก้สูงเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะพูดคุยกับใครเข้าสังคมไหนนะคะ เขาเป็นคนที่วางตัวได้ดีมากๆ เก่งงานเก่งการมากๆ คนคนนี้จะมา support ดูแลคุณ และถนอมน้ำใจคุณมากๆนะ แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเด็กนะคะ อาจจะมีอารมณ์บางครั้งบางคราวที่เขาอยู่กับคุณแล้วเขาไว้ใจวางใจที่เขาจะเป็นตัวเองปลดปล่อยตัวเองก็คือนิสัยเขาก็ยังดูเหมือนเอาแต่ใจหน่อยๆนะคะ แต่ว่าเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมากๆ คนคนนี้เป็นคนที่กลัวความรักอยู่นะคะ กลัวความรัก แต่พอเขาเจอคุณแล้วอะ โอ้โห คุณคะ ความกลัว ความกังวล ความทุกข์ใจใดๆของเขาจะปลิดทิ้งเลย หายเป็นปลิดทิ้งเลย หรือแม้แต่กระทั่งคุณก็ตามนะ ที่อาจจะไม่อยากมีความรักรู้สึกเบื่อกับความผิดหวังอะไรครั้งก่อนมานานจนไม่อยากมีความรักไม่อยากเปิดใจกับใครแล้ว แต่เมื่อคุณพบเจอกับเขาอะค่ะ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ เมื่อคุณพบเจอกับเขาอะ มันจะเป็นการที่เหมือนคุณได้กลับบ้านนะคะ ความสุขใจ ความสบายกาย ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งดีๆ คำพูดดีๆอะ คุณแทบเป็นคนคนเดียวกันเลย คุณมีนิสัยแทบจะเหมือนกันนะคะ แทบจะเหมือนกันเลย ราชาถือถ้วยกับราชินีถือถ้วย คุณสองคนเป็นคู่กันนะคะ คู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีด้วย ถ้าในลักษณะนี้เพราะความมีเมตตา ความที่มาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ เห็นไหมต่างคนต่าง ต่างเต็มอะถ้วยนะคะ ควีนถ้วยกับคิงถ้วยนะคะ ราชากับราชินี มันเป็นความเต็มของคนทั้งคู่ มาเพื่อส่งเสริมกันโดยแท้นะคะ ส่งเสริมบุญ ส่งเสริมบารมี ส่งเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตนะคะ แล้วสิ่งที่คุณเจอมาความรักที่คุณเจอมานะ มันจะ โอ้โห คุณจะบอกเลยว่าขอบคุณมากที่คุณได้ผ่านเหตุการณ์ความรักที่ไม่ดี หรือว่าเดินออกมาจากความรักที่ไม่ดีต่อใจของคุณนะคะ เพราะถ้าคุณไม่เดินออกมาคุณจะไม่เจอคนนี้ คุณจะไม่เจอคู่รักคู่แท้ คู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ ฉะนั้นจงขอบคุณอดีต และขอบคุณปัจจุบันเพื่ออนาคตของคุณนะคะ เพราะคุณคือคู่กัน ยังไงก็ต้องมาเจอมาเจอกันแน่นอน และยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งมีความสุขความเจริญมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เห็นไหมมันเป็นอันเดียวกันเลยนะคะ ข้างบนหัวคุณนะคะ มันเป็นมงกุฎเหมือนกันเลยนะคะ คุณมีเซนส์มีสัมผัสคุณสื่อถึงกันได้ แน่นอนถึงแม้คุณจะยังไม่ได้พบได้เจอกัน คุณก็สื่อถึงกันได้นะคะ และสิ่งที่ทำให้คุณและเขาได้พบได้เจอกันเร็ว และสื่อสารถึงกันเร็ว ก็คือการทำสมาธินะคะ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มีความสงบในจิตใจ คุณกับเขาจะสื่อถึงกันได้ แล้วสิ่งต่างๆนะคะ แรง แรงรัก แรงปรารถนา แรงคู่บุญคู่วาสนา แรงสัญญิงสัญญาในอดีต จะดึงดูดคุณให้มาพบมาเจอกันได้เร็วนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้เป็นของคุณเลยค่ะ